ค่อยๆขึ้นอยู่กับบ่อยๆนี่ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าเก๋ขอแนะนำนะคะข้าวเกรียบปากหม้อสูตรเวียดนามนะคะไม่ใช่คนเวียดนามนะคะแต่มีเทคนิคของเวียดนามมาฝากค่ะดูจนจบคลิปนะคะค่ะวันนี้ป้าเก๋จะบอกละเอียดเลยนะคะ ถึงตาชั่งอ้าวตั้งนะคะเราก็แทเลยค่ะใช้แป้งนะคะข้าวเจ้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมโอเคนิดหน่อย เสร็จแล้วนะคะ ป้าเก๋ก็จะหมักนะคะ หมักแป้งข้าวเจ้าก่อนค่ะอันนี้ป้าเก๋จะเตรียมน้ำไว้เลยนะหกร้อยมิลลิลิตรนะจ๊ะหมักไว้เลยป้าเก๋จะหมักไว้ประมาณห้าชั่วโมงนะคะถ้าใครหมักกลางคืนได้ก็ดีอันนี้คือเคล็ดลับแรกนะคะเรื่องของแป้งจะทำให้แป้งเหนียวนุ่มนะคะแล้วก็ส่วนเรื่องความใสเดี๋ยวเราก็มาใส่แป้งมันนะคะอันนี้เราตวงน้ำเก็บไว้เลยนะคะว่าเราจะใส่เท่าไหร่อันนี้ป้าเก๋ตวงไว้แล้วนะคะหกร้อยมิลลิลิตรค่ะเรียบร้อยนะคะเราก็ทิ้งไว้เลยประมาณห้าชั่วโมงเดี๋ยวเราเอาแรปปิดไว้นะคะตอนนี้นะคะ มาถึงขั้นตอนที่เราหมักแป้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะผ่านไปห้าชั่วโมงค่ะนะคะอันนี้แป้งข้าวเจ้านะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมเราหมักนะคะหมักแป้งให้แป้งอ่ะเหนียวนุ่มนี่อันนี้คือเคล็ดลับที่หนึ่งเลยนะคะเดี๋ยวเราคนให้ละลายเข้าให้ให้แป้งนะที่นอนก้นเนี่ยละลายกับน้ำให้เรียบร้อยก่อนนะคะจากนั้นนะคะเรามาตวงแป้งมันค่ะอันนี้ถ้วยนะคะสองร้อยสามสิบเอ็ดเราแทออกนะคะเอาค่าศูนย์เราตักแป้งมันค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมเท่ากับแป้งข้าวเจ้านะคะโอเคเรียบร้อยค่ะจากนั้นนะคะเราเทส่วนผสมแป้งมันลงกับแป้งข้าวเจ้าเลยค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะเติมน้ำค่ะป้าเก๋ตวงน้ำไว้ที่หกร้อยมิลลิลิตรก่อนนะคะอันนี้ขึ้นน้ำเนี่ยคนไปนะคะกะระยะดูนะคะถ้าแป้งหนาไปเราก็สามารถเติมน้ำได้อันนี้คือตวงมาตรฐานก่อนนะคะหกร้อยมิลลิลิตรร้อยค่ะนะคะเรานำส่วนผสมปิดไว้ภาชนะแรปไว้ก่อนนะคะแรปที่เมื่อสักครู่นี้ เราเก็บไว้เดี๋ยวเราไปทำไส้กันจ้าต่อมาส่วนผสมที่สองก็คือส่วนผสมของไส้นะคะมีหมูสับค่ะหอมนะคะต้นหอมนะคะป้าเก๋ก็จะซอยแยกนะคะเป็นส่วนโคนแล้วก็ส่วนปลายนะคะเราจะแยกเป็นสองส่วนค่ะจากนั้นนะคะเราเอาโคนนะคะต้นหอมค่ะมาปั่นให้ละเอียดนะคะเราปั่นให้ละเอียดอย่างนี้นะคะเทคนิคของทำไมถึงต้องปั่นนะคะทำไมซอยไม่ได้เพราะว่าถ้าหอมนะคะถ้าเราไม่ปั่นเวลาเราเจียวเนี่ยเจียวเสร็จแล้วนะคะเราไปคลุกกับหมูถ้ามันไม่เข้ากับเนื้อหมูมันจะโดดขึ้นมาจะทำให้รสชาติเปลี่ยนนะคะเราถึงจะทำให้ละเอียดให้เข้ากับเนื้อหมูเลยดูไปให้จบคลิปนะคะมีเทคนิคอะไรหลายๆอย่างนะคะอันนี้คือครั้งแรกแต่เทคนิคก็คือมันก็เกิดจากทักษะในการทำนะคะจากนั้นนะคะเราตั้งน้ำให้เดือดค่ะเราก็ใส่นะคะ หอมค่ะลงไปค่ะตัวนี้เป็นเทคนิคที่สองนะคะก็คือเราต้นหอมนะคะไม่ให้เหม็นเขียวนะคะเพราะว่าถ้าต้นหอมถ้าเราไม่ต้มเนี่ยมันจะเหม็นเขียวนะคะบางเจ้าเขาไม่ต้มนะคะแต่ถ้าต้มไปแล้วเนี่ยโอ้โห ขอบอกเลยนี่เป็นเคล็ดลับที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยป้าเก๋จำไม่ได้ละเคล็ดลับที่สามที่สี่แล้วนะเมื่อกี้คือต้น หัวต้นหอมปั่นนะคะเป็นเทคนิคที่สามอันนี้เป็นเทคนิคที่สี่นะคะดูให้จบคลิปนะคะถ้าดูให้จบคลิปก็จะมีเทคนิคอันนี้คือสูตรดั้งเดิมเลยค่ะอาเจ้นะคะเป็นคนรักกันชอบกันนะคะคนเวียดนามค่ะป้าเก๋คือชอบทานนะคะไปทีไรก็ต้องไปแวะทาน ร้านเจ้เขานะคะโอเคเสร็จเรียบร้อยค่ะเราเอาต้นหอมขึ้นมานะคะมาคลายมาคลายความร้อนเลยค่ะตักขึ้นมาเลยมาแช่น้ำเย็นนะคะแช่น้ำเย็นนะคะเป็นเทคนิคที่สี่หรือที่ห้าแล้วนะคะแค่แช่น้ำเย็นทำให้ต้นหอมเรานะเขียวนะคะสดอยู่เสมอเขียวสดเขียวสดนะคะเขียวสดเดี๋ยวป้าเก๋ไปขอเทนะคะจากนั้นนะคะเราตักต้นหอมขึ้นมาค่ะเขาเรียกใบหอมเนาะเมื่อกี้ตรงนี้ก็เป็นส่วนหัวที่เราไปไปปั่นนะคะแล้วเราก็บีบน้ำนะคะบีบให้ให้หมาดเลยใช้กระชอนนะคะทีที บีบให้หมาดเลยค่ะได้ประมาณนี้นะคะตั้งกระทะนะคะใส่น้ำมันวันนี้ป้าเก๋ใช้น้ำมันหมูนะคะ ที่ทำมาจาก หมูสามชั้นนะคะไร้น้ำมันทอดด้วยหม้อไร้น้ำมันแล้วก็เดี๋ยวป้าเก๋จะเติมอีกนิดนึงเพราะน้ำมันน้อยไปหน่อยนะคะเติมน้ำมันถั่วเหลืองค่ะจากนั้นนะคะใส่หอมลงไปเลยค่ะที่เราปั่นไว้นะคะเจียวหอมใช้ไฟอ่อนเลยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะคะซึ่งทำให้เนี่ยหอมนะคะแล้วก็น้ำมันเจียวเนี่ยหอมเพราะบางบางที่นะคะเขาจะใส่ต้นหอมกับใบหอมเนี่ยพร้อมกันเลยนะคะไปผัดแล้วก็ ไม่ได้ไม่ได้มาเจียวอย่างนี้นะคะก็จะทำให้เขาเรียกอะไรเหม็นเขียวนะคะเติมเติมน้ำมันอีกนิดนึงมันน้อยเดี๋ยวเราจะจะเอาน้ำมันออกมาเอาไว้สำหรับทาแป้งนะคะใส่ได้อีกนิดนึงค่อยๆคนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ให้มันไหม้นะคะของอร่อยต้องใจเย็นแล้วก็มีหลายขั้นตอนนะคะนะเริ่มเดือดแล้วก็รีบคนนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ อ่าเราจะไม่ทำให้กรอบเหลืองกรอบนะคะแค่นี้นะคะ ป้าเก๋ก็จะตักออกมานะคะเก็บไว้เพื่อเอาไปทานะคะที่แป้งจากนั้นค่ะป้าเก๋ก็ใส่เนื้อหมูลงไปเลยนะคะตอนนี้ใช้ไฟอ่อนอยู่นะคะใช้ไฟอ่อนนะคะให้หมูแตกตัวไม่ให้หมูจับตัวเป็นก้อนนะคะ ค่ะพอหมูเริ่มร่วนนะคะ ได้ที่แล้วนะคะ ป้าเก๋จะเติมส่วนผสมแรกเลยน้ำมันงานะคะ เพิ่มความหอมนะคะให้รสชาติของอาหารเราน่ารับประทานมากขึ้นซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสปรุงรส จากนั้นนะคะป้าเก๋จะตัดด้วยน้ำตาลนะคะสักเล็กน้อยค่ะเดี๋ยวเรามาชิมรสกันเลยนะคะอีกนิดนึงเดี๋ยวป้าเก๋จะใส่น้ำปลาอ๋อ ขอผงปรุงรสอีกเล็กน้อยค่ะใส่ผงปรุงรสนะคะ จากนั้นนะคะป้าเก๋ก็จะใส่หอมลงไปเลยค่ะหอมเนี่ยเป็นตัวชูโรงนะคะถ้าใส่หอมเยอะเนี่ยจะทำให้อร่อยและส่วนผสมหอมกับหมูเนี่ยต้องเท่าๆกันนะคะ ยังใช้ไฟอ่อนอยู่นะคะหอมน่ารับประทานจริงๆเลยเสร็จแล้วนะคะป้าเก๋ขอไฟกลางเลยนะคะเมื่อกี้เก็บป้าเก๋ใช้ไฟอ่อนนะคะ น้ำปลาค่ะจะให้หอมนะคะเราควรจะใส่ตรงข้างๆกระทะนะคะเพิ่มความหอมและรสชาตินะคะกลิ่นของกระทะด้วยหอมเชียวค่ะหอมมากเลยหอมน้ำปลานะคะเราไล่น้ำปลาออกจากนั้นเราลดไฟลงค่ะเหลือไฟอ่อนเหมือนเดิมนะคะโอ้ยเสร็จเรียบร้อยนะคะหอมน่ารับประทานเชียวค่ะขอชิมรสอีกทีละกันเพื่อความแน่ใจว่าเหมือนต้นตำรับหรือเปล่าอืม ป้าเก๋ขาดอีกนิดนึงจ้าผงกระเทียมใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่ป้าเก๋ขอชูรสนะคะ ด้วยผงกระเทียมนะคะประมาณครึ่งช้อนชายังเค็มไม่ได้ที่เดี๋ยวขอเติมน้ำปลาอีกสักนิดนึงเร่งไฟตอนใส่น้ำปลาเร่งไฟนิดนึงนะคะเรียบร้อยค่ะปิดแก๊สเราพักให้เย็นสักนิดนึงนะคะพอปิดแก๊สเสร็จแล้วเราก็ใส่พริกไทยค่ะ เราไม่ใส่ตอนที่มันร้อนตอนที่เราผัดนะคะ เพื่อกลิ่นของเขาเนี่ยยังอยู่ ค่ะเทคนิคนะคะการวางหมูนะคะ ส่วนไส้นะคะป้าเก๋ก็จะเอาส่วนบนนะคะให้สูงนิดนึงนะคะให้น้ำมันเนี่ยไหลลงมาแล้วเราก็ตักออกนะคะเอาไปทาแป้งได้นะคะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าไส้เราแฉะจนเกินไปเนี่ยก็ทำให้ เวลาห่อนะคะไม่สวยค่ะส่วนผสมที่สามนะคะน้ำจิ้มค่ะพอน้ำเดือดแล้วนะคะเราใส่เกลือลงไปค่ะใส่พริกลงไปเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็ปิดแก๊สค่ะจากนั้นเราไปกรองออกนะคะแล้วก็พักทิ้งไว้ให้เย็นค่ะพอต้มสุกแล้วนะคะเราก็ปิดแก๊สค่ะแล้วก็นำพริกนะคะมากรองเอาน้ำร้อนออกเหลือแต่พริกสดนะคะแล้วก็ปล่อยไว้ให้เย็นค่ะส่วนประกอบของน้ำจิ้มนะคะมีน้ำเปล่าค่ะน้ำตาลทรายแดงค่ะส่วนผสมนะคะปริมาณเดี๋ยวป้าเก๋จะใส่ไว้ในใต้คลิปนะคะน้ำปลาค่ะ สามอย่างเท่านั้นนะคะจากนั้นเราเปิดไฟอ่อนค่ะพยายามคนให้น้ำตาลละลายนะคะถ้าภาษาภาคกลางก็คือเคี่ยวนะคะน้ำตาลเคี่ยวค่ะแต่ถ้าน้ำตาลเคี่ยวของเราเขาจะไม่ใส่ น้ำปลานะคะแต่ของเวียดนามเขาจะใส่ชูโรงน้ำปลาแต่รสชาติของเขาเนี่ยจะออกหวานๆดั้งเดิมเลยนะคะเขาจะไม่ใส่น้ำส้มสายชูนะคะแต่ถ้าใครชอบหรือว่าสะดวกก็แล้วแต่นะคะแต่รสชาติต่างกันค่ะน้ำส้มสายชูกับมะนาวเนี่ยต่างกันเลยนะคะน้ำตาลละลายแล้วเราก็เปิดไฟอ่อนนะคะพยายามคนนะคะป้าเกดจะเติมเกลือนะคะเพื่อตัดรสชาตินะคะสักเล็กน้อยค่ะแล้วก็เราก็เคี่ยวไปเลยนะคะ ไปเคี่ยวจนกว่าให้ความข้นของน้ำตาลนะคะแล้วก็เราจะไล่นะคะกลิ่นของน้ำปลาออกนะคะจนกว่าไม่มีกลิ่นของน้ำปลานะคะจากนั้นนะคะเรามาเตรียมพริกเลยค่ะนำพริกนะคะใส่โถปั่น เรียบร้อยค่ะเราจะได้พริกประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะได้ประมาณนี้ป้าเก๋จะทำทีเยอะๆนะคะเอาไว้ทำใส่อย่างอื่นได้ด้วยนะคะก็หาภาชนะนะคะเป็นโถแก้วนะคะป้าเก๋จะแบ่งสัดส่วนไว้ก่อนนะคะตัวนี้เรายังไม่ทานเราจะเก็บไว้ปรุงอย่างอื่นได้นะคะส่วนน้ำจิ้มนะคะเดี๋ยวป้าเก๋จะตักใส่ถ้วยแบ่งนะคะอันนี้นะคะเป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะเราจะหมักพริกนะคะด้วยน้ำปลาใส่น้ำปลาลงไปจ้าเพื่อเพิ่มรสชาติแล้วก็ความหอมนะคะอันนี้เป็นเคล็ดลับของอาเจ้เขาฝากมานะคะเขาให้เคล็ดลับป้าเก๋เยอะมากเลยเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปตั้งโต๊ะนะคะเพื่อจะทำแป้งค่ะเรา ดี ไอ วาย นะคะขึงผ้าเสร็จแล้วก็เจาะนะคะให้น้ำนะคะเวลาเราเทน้ำเข้าไปแล้วก็ให้อากาศนะคะเวลาน้ำเดือดขึ้นมานะคะจะได้ไม่พุ่งเสร็จแล้วสำคัญเลยเราต้องเอามาแช่น้ำนะคะประมาณห้าถึงสิบนาทีนะคะเพื่อให้ผ้าเนี่ยเปียกและชุ่มนะคะจะได้ไม่ติดแป้งไม่ติดผ้าค่ะอันนี้ป้าเก๋ก็ แช่มาแล้วนะคะสิบนาที ต่อไปค่ะเราไปใส่น้ำไปนะคะเติมน้ำไปให้ครึ่ง หม้อเลยค่ะวันนี้ป้าเก๋ใช้หม้อเบอร์ยี่สิบสองนะคะส่วนผสมของไส้นะคะเราก็ผัดนะคะแล้วก็ จนแห้งแล้วนะคะสวยงามพระรามเก้าจ้า อร่อยด้วยเนี่ยค่ะไม่ใช่ว่า สวยงามอย่างเดียวนะจ๊ะ โอเคต่อมานะคะเราก็โรยหอมเจียวนะจ๊ะ หอมเจียวค่ะโรยไปให้เลยนะคะจะได้น่ารับประทาน เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องเคียงกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มค่ะ พริกน้ำส้มนะคะ ที่เอามาเติมกับน้ำจิ้มพริกเนี่ยนะคะเอาไปต้มจนเปลี่ยนสีนะคะออกสีส้มจะไม่ออกแดงสดนะคะแล้วก็หอมเจียวค่ะ ตัวนี้ป้าเก๋แบ่งมานะคะสูตรเด็ดของเขาเลยนะอาเจ้ฝากมา ถ้าคุณปั่นน้ำพริกแล้วนะพริกพริกหมาพริกต้มแล้วต้องใส่หมักด้วยน้ำปลานะคะเพิ่มรสชาตินะคะของน้ำส้ม นะคะของพริกเราแล้วก็ตัวนี้เลยน้ำมันนะคะออกมาจาก น้ำน้ำผัด แล้วก็น้ำกะทิน้ำเจียวหอม ตามด้วยมะนาวค่ะและส่วนสำคัญแป้งค่ะแป้ง วันนี้จะหมูหรือจ่านะคะเรามาลุ้นกันค่ะเพราะป้าเก๋หัดทำครั้งแรกนะคะตื่นเต้นมากเลยจ้าจากนั้นค่ะก่อนที่จะคนก่อนที่จะลงแป้งเราต้องคนทุกครั้งค่ะ ให้แป้งละลายนะคะไม่ให้ติดนะคะจากนั้นเราก็เทวนแป้งค่ะแป้งของเอ่อข้าวเกรียบ ญวนเนี่ยนะคะจะบางแล้วก็ใส นุ่มจะแตกต่างกับข้าวเกรียบ บ้านเรานะคะที่เขาเรียกข้าวเกรียบปากหม้อหรือว่าเขาเรียกอะไรนะ สาคูไส้หมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนละอย่างกันนะคะตัวนี้แป้งมันจะบางเนี่ยเวลาทำออกมาแล้วเนื้อจะบางอย่างนี้ค่ะเหนียวนุ่มนะคะในลักษณะนี้เสร็จแล้วหนึ่งนาทีผ่านไปค่ะเราตักหมูนะคะประมาณหนึ่งช้อนเอาไว้ตรงกลางค่ะไม้พายนะคะควรจะแช่น้ำเอาไว้แล้วก็แซะรอบนอกก่อนค่ะ ค่ะ ค่อยๆความชำนาญนะคะ ขึ้นอยู่กับ เขาเรียกอะไรนะทำบ่อยๆ นี่ แล้วก็เก็บมาเลยค่ะ เก็บชายนะคะ มันจะเหลืองใสๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มาใส่ภาชนะ แล้วก็ทาน้ำมันค่ะ เราก็จะแต่งจานด้วย หอมเจียวนะคะ เคล็ดลับทุกอย่างป้าเก๋บอกไว้หมดแล้วนะคะ รับรองค่ะ ทำตามสูตรนี้นะคะ อร่อยชัวร์ รับประกันนะคะ แต่มือใหม่สมัครเล่นก็คือยังทำห่อยังไม่สวยเท่าที่ควรนะคะ ขอประทานอภัยค่ะ น้ำจิ้มก็ บอกสูตรหมดทุกอย่างเลยนะคะ ไม่มีกั๊กค่ะ หนึ่งนาทีผ่านไปจ้า ไม้พายต้องจุ่มน้ำนะคะ เสร็จแล้วแซะด้านนอกก่อนค่ะ แซะด้านขอบขอบก่อนนะคะ เก็บด้านข้างเข้าค่ะ จากนั้นปลายออกมาค่ะ ม้วนไปค่ะ ม้วนเข้าไปนะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วทำความสะอาดผ้าทุกครั้งค่ะ ค่ะ เราก็ตักน้ำจิ้มนะคะ ตามด้วยพริกนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามใจชอบนะคะ พร้อมเสิร์ฟจ้า เป็นไงคะปากหม้อของป้าเก๋ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ป้าเก๋นะคะ ขอประทานอภัยค่ะ ไม่ใช่มืออาชีพนะคะ ห่อไม่สวยแต่รสชาติมืออาชีพค่ะ ขอบคุณมากค่ะ